ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับน้องๆที่คนที่รับชมอยู่ในวันนี้นะทุกคนเห็นอะไรใหม่ปะซ้ายบนเนี่ยมันบอกว่าใหม่ เอฟ เอฟ มอเนี่ยก็คือแพ็คคณะของทันจิโร่และสองกระบวนชาเย็ดเควินี่ไงคนนี่ดูที่ทันจิโร่อันนี้ไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะฟัง อันนี้ก็จะเป็นอ่าปานวาลีไล่หลำปาไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าสายน้ำไร้จุดจบนะผมท่านี้เป็นกระบวนท่าที่เท่าไหร่อยากคนดูอ่ากระบวนท่าที่ห้าสายน้ำไร้จุดจบชิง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 อันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นไปแล้วเป็นทางด้านของอ่ากระบวนท่าที่หกสายน้ำวนนะครับผมปริ้งกระโดดขึ้นไปแล้วก็หมุนดาบอ่าอันนี้ก็แบบว่าแบบว่าแบบฟันโยกซ้ายโยกขวาแบบสายน้ำไร้จุดจบแล้วก็ฟันปรั่งอ่าวันนี้สองร้อยโทเค็น หนึ่งร้อยหกสิบโทเค็น หนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นผมมีทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เพชรไปไม่ต้องลีลาไม่ต้องรอแล้วครับวันนี้สุ่มไปเลยโอ้โห โอ้โหให้แต่ตาแต้มอาหา จัดไปอีกมันครั้งละร้อยห้าสิบเพชรเองมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุ่มๆไปเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโทเค็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโทเค็นแล้วนะครับผมก็สุ่มไปอีกหุ้ยทำไมมีเสียงแปลกๆมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโทเค็นแล้วครับ เสียงแปลกๆแล้วอ๋อได้สิบอันมันก็เลยแบบมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นผมจะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสี่ร้อยแปดสิบโทเค็นนะครับเพราะว่าถ้ามาถึงสี่ร้อยแปดสิบโทเค็นเราจะสามารถแลกได้หมดเลยอ่ะเริ่มเริ่มที่จะแบบแปลกๆเริ่มมีกลิ่นไอ้ไม่มาแต่สิบอ่ะมึงล็อกปะเนี่ย เฮ้ย สี่ร้อยแปดสิบพอดีเป๊ะไอ้เชี่ยมึง คืออันนี้มันเอามาโชว์แล้วมันมีของจริงปะหรือว่ามันแค่แบบเขาเรียกว่ายังไงดีมันเป็นการตลาดเฉยๆหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยไอ้ท่าเนี่ยอะแล้วก็ชุดเนี่ยแล้วก็เนี่ยไอ้เชี่ยแม่งสามพันกว่าเพชรเลยสี่พันเพชรนะเนี่ยที่เราหมดไปเนี่ยคนดูโอ้มันหมดเยอะเกินน่ะแม่งเอ้ยอะแรกๆมาเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมนะก็แลกมาทางด้านของชุดฮันจิโร่แล้วก็ทางด้านของกระบวนท่าที่ห้าสายน้ำไรจุดจบอ๋อแล้วก็ด้านกระบวนท่าที่หกนี้วารีอะไรสักอย่างนี่แหละลำวังวงช่วยลำวนสายน้ำวนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน นั่นนั่นนั่นทันจิโร่จริงเหรอก็ตามนั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ทันจิโร่วันนี้จะไปลากหัวคมๆให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ก่อนไปรับชมเกมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องๆที่รับชมอยู่มาพบโอ้กูท้อกับทันจิโร่ไปเล่นเกมดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ยแม่งกูเห็นหน้าทันจิโร่แล้วกูท้ออ่ะสวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็โดดมาสู่กับ map เน็กเทียร่าทุกคนโอ้โหแม่งใส่กระจับแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกูยังไม่ถึงพื้นเลยพวกมึงก็ใจเย็นกันเลยเดี๋ยววะไอ้เอ้ยแป๊บหนึ่งคนดูเราจะต้องหาอุปกรณ์ในการแบบต่อสู้กันก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเอาละได้เวลาแจมอู้สกาแดงกับแมงป่องแดงครับลูกจังหวะนี้ลูกซองของเรา เอาแบบจ่อๆได้ไหม เอาแบบจ่อๆได้ไหมยิงไก่ไหมหนุ่มฮะ ยิงไก่ เอ๊ะเอ๊ะ ตัวนั้นเขาใส่กันอยู่ ฮึฮึมีอีกเหรอ อ้าวเริ่มมาเคมมาเคมว้าปืนชิวกันที่เราอยากเล่นพอดีเลยอุ้ย ใครมา ไอ้นี่มาจากไหนหมอนี่มาแต่ไหน หมอนี่มาแต่ไหนเป็นไงเจอปืนจิ้วจิ้วจิ้วเราเฮ้ ชิวกันชิวกันบอกเลยว่ายิงชิวเหมือนกันครับเหมือนชื่อเลยจังหวะนี้ ไอ้หนุ่มคนนี้ก็วิ่งมาจากไหนครับเนี่ยอาจจะปะฮู้โอ้ยโอ้ย แน่ฟันดีเฮ้ย เอ็งรู้จักทันจิโร่เหรอฮะทันจิโร่ปานตะกั่วน้องอัปเดตใหม่สงสัยหมอนี่ไม่เคยดูนะมาสงสัยนะเอาละได้เวลาไปอัพลูกซองของเราแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ในเมืองก็เมื่อกี้มันลงกันเยอะมากนะผมก็แบบเข้ามายิงมันเพราะมันไม่ทันนะตัวว่ามันแบบยิงกันเยอะจัดนะครับผมลงประมาณสองสามตีได้อุ้ย อะไรอะไร เราได้ยินเสียงนาย
Rampage.
เราได้ยินเสียงนายอยู่แต่เสียดายปืนที่มันใส่ตะขบสี่ไม่ได้คนดูข้อเสียหลักเลยคือใส่ตะขบสี่ไม่ได้นี่แหละถ้าใส่ได้คือมันจะเป็นอะไรที่แบบแจ่มมากเลยเพราะว่ามันยิงระยะไกลไม่ค่อยเก่งเพราะมันใส่ตะขบสี่ไม่ได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาซื้อหน้าของชิบะปืนก่อนอาเซ หมดอย่างมากในเมืองเนี่ยผมขอลองปล่อยโดรนดูดิเออแต่ดูเหมือนว่าในเมืองจะไม่มีคนเฮ้ยเอ้าแต่ว่ามันมีคนจุบกันตรงนี้เลยเขาดูโอ้โหเอ็งนี่หยามกันแบบดมจมูกเลยแม่งแบบชุบกันใต้จมูกผมเลยแล้วมันชุบกันเสร็จด้วยนะครับท่านผู้ชมประเด็นน่ะ มากี่ตัวเนี่ย โอ้แล้วเป็นงานได้ดีตัวนี้ เกิดมากี่ตัวนะเพื่อนมึงเนี่ยฮะ เออเพื่อนเองมาเกิดมากี่คนน้องเป็นไงเลือดพี่ไม่ลดหรอกครับเพราะว่าพี่ใช้หน้าของอ่าอันโตนิโออะไรอย่างงี้เอาวิทยุมาเลยยังไงมีเพื่อนมันเกิดมาใหม่หนึ่งตัวที่ผมเห็นนะไม่แน่ใจอาจจะเกิดเกินมากกว่าหนึ่งก็ได้นะครับผมแล้วเหมือนว่ามันจะมุ่งหน้าไปตรงอ่าจุดเดิมที่มันตายเมื่อกี้ที่ผมยิงไปก่อนหน้านี้มั้งเนี่ยเพราะว่าไอ้ชุดดำๆมันจะเป็นเพื่อนมันก็ได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อไอ้ตัวไอ้ตัว เอ็ม หกสิบ ตัวแรกเหรอ อ๋อไอ้ตัวแอนดู เรียบร้อยถ้าไงงั้นก็เอาเป็นว่าเมืองนี้น่าจะหมดเมืองไปแล้วแหละครับท่านผู้ชมได้เวลาออกไปหาคนที่เมืองอื่นเออทุกคนครับแต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะทุกคนดูหน้าฮาจิโร่ผมหมาเปลี่ยนหน้าให้ใหม่จริงๆฮาจิโร่เนี่ยมันน่าจะทำแบบส่วนหัวให้มันเป็นอันนี้เนาะทุกคนเขาเรียกว่ายังไงวะทำให้ส่วนหัวมันเป็นแบบอ่าทรงผมอ่ะเราจะได้แบบหาหน้ากากอื่นมาปิดหน้าฮาจิโร่ได้แต่ จี เอ็ม ดันทำทรงผมไปไว้ในส่วนหน้ากากนะครับ ใครมาอีกวะเนี่ยไอ้เอ้ยตกใจหมดเลยนะครับ เล่น เอ เค เลยนะท่านผู้ชมค่อนข้างอันตรายนะผม มามาเราเติมเกาะอยู่เติมเกาะอยู่ เราเติมเกาะอยู่เมื่อกี้เราจะยิงรถกบเลยตัวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ฮันจิโร่เราขาดคาตานะ ไอ้ตัวนี้เอาเอามีตัดหัวให้เราอยากได้คาตานะ ไม่ใช่เลยหรอกคือกำลังจะอธิบายเมื่อกี้นะผมเพราะว่าเจมไม่ทำแบบทรงผมอ่ะไม่เป็นแบบทรงผมไงนี่มันคือส่วนหน้ากากนะผมก็เลยแบบหาหน้ากากอะไรมาปิดของหน้าฮันจิโร่ไม่ได้นะครับก็เลยดูแบบอีหยังก็ไม่รู้ฮันจิโร่เรานะครับ ขอดีไปดูดิอ๋อนี่ไง อุ้ยสองตัว
Headshot.
อุ้ยมันน่าชุบกันได้นะอุ้ยตอนนั้นมีคนด้วยเขาดู หลบมาก่อนหลบมาก่อนอู้ผมไม่ได้ซื้อก่อนสามผมไม่ได้ซื้อหมวกสามไม่นี่หว่านะต้องซื้อก่อนนะครับ ซื้อก่อนซื้อก่อน ลืมเช็คเลยว่าตัวเองไม่มีนะครับผม ไหนอยู่ข้างบน โอ้ย เอาอะไรหนุ่มเอาอะไรหนุ่มอ๋อข้างบนข้างบนน่าจะหลบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวข้างล่างพุ่งเติมก่อนแล้วก็รอวัดหัวจังหวะนี้ ยังไงตัวข้างบนตัวข้างบนวัดด้วยไหม วัดด้วยการป้าอัดตัวไปเลยเมื่อลากหัวไม่โดนก็อัดตัวไปเลยอืมเอกฟูเอกฟูอุ้ยมีกำลังมาอีกตัวหนึ่ง นั่นมีหนึ่งตัว อ้าวเม็ดเดียวล่วงครับผมนึกว่าโปรลักหัวจังหวะนี่ อ่าปุกปิกเอาของเธอมาเลยโอ้เขามีแค่ไม้กระบองว่ะวันนี้ทันจิโร่เราจะหาดาบเจอไม่ได้ท่านผู้ชมจะหาไม่เจอแน่เลยดูทรงแล้วนะครับ อาจจะเกิดอ้าวประตูตกไปข้างล่างนี่มาลืม <laughs> ไอ้เราก็ยิงมาข้างล่างแต่ขึ้นมาดูมันข้างบนเฉยเลยนะฮะแล้วก็อีกศพหนึ่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวขอวิ่งเข้าไปดูโดนนี่มันจะมีคนปะวะ ไหนดูซิโดนกระพริบหน่อยโดนกระพริบหน่อยมีคนหรือเปล่าอาจจะมีนะผมว่าอาจจะมี ไหนกระพริบหน่อยดิเฮ้ยมึงไม่กระพริบละโดนโอ้ ไอ้เราก็รอมันกระพริบแต่มันไม่กระพริบนะครับโอเคสรุปเอาเป็นว่าโดนไม่กระพริบนะผมหรือว่ามันกระพริบแต่ว่ามันไม่มีคนมาเขาดูเออแต่แปลกปกติมันต้องแบบเป็นคลื่นฟึ่งออกมาไงแถวๆโซนกลางตรงนี้มีคนเปิดตู้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นแล้วกันนะครับอ่าแล้วทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะดีดเครื่องดีดเข้าไปดีกว่านะฮะผมทันจิโร่ของเราอุ๊ยมีคนสู้กันอยู่ตรงนี้ น่าจะต้องลงตรงนี้แหละดูเอาอุ้ยเครื่องดีด อย่าติดเออ มันมีคนชุบกันน่าจะน่าจะเสร็จพอดีนะครับพอดีเป๊ะเลยอ่ะ มันมีคนจะมาดักเอ๊ะตีนี่พออุ้ย มันจะขับรถ ออกฝั่งไหนเนี่ยไอ้หนุ่ม โอ้โห แล้วมันจุบกันเสร็จพอดีเฮ้ย อ้าวยาไม่มีนี่หว่า นี่มันผู้เสียสละของแท้นะครับผมยาเตียงไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ว่า อ่ะอ๋อนึกว่ามันนึกว่าผมโดนลาดเมื่อกี้ผมนึกว่าคิวผมไม่ขึ้นนะเอ่อศัตรูอาจจะลงเมืองข้างหน้าเราก็เป็นได้นะผมลองปล่อยโดรนเข้าไปเช็คดูดีกว่าผมกลัวโดนดักวงไงก็โด เอาแล้วตอนนี้โดรนเราก็แบบกำลังคืบคลานเข้าไปนั่นไงมีตัวอยู่ในตู้หนึ่งตัวนะครับ อุ้ยกล่องศพใครวะเนี่ยมันยิงเยอะมากเลยศพตรงเนี้ยคือเวลามันเจอศพศัตรูแบบเป็นกล่องเดียวกันในสันนิษฐานเลยทุยสันนิษฐานเลยครับว่ามันคือตัวเดียวกัน ที่มันยิงอยู่คนเดียว เมื่อกี้ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะแต่ว่าตัวขวาเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวบินอยู่บนฟ้านะผมมองไปแล้วมันไม่เห็นไง ตัวซ้ายล่ะอยู่ในบ้านเหรอ อยู่ไหนวะคนดูอ๋ออยู่นี่ นั่งทำอะไรอมลึก อมลึกทำอะไรอมลึกโอเคทุกคนว่าปืนที่เสียงเหมือนปืนอะไรผมเหมือนว่าผมนึกว่ามันเหมือน เอ็ม โฟร์ นะแต่รู้สึกว่ายิงแรงกว่า เอ็ม โฟร์ อะถ้าแบบในระยะกลางๆนะครับไหนว่าตัวขวามือไปไหนแล้วว่าเมื่อกี้คนดูคือเห็นมันอยู่ขวามืออุ้ยอ๋อมีคนอยู่ตรงถังตรงไม้ตรงไม้ โผล่มาเร็วเดี๋ยวเกาะพี่หมด โอเคถือก็ไปโผล่มาแต่แรกละที่จะได้แบบเอาปืนนั้นลากหัวคมๆโชว์หน่อยนะแหมจะแบบมารีวิวปืนซะหน่อยนะกดรีวิวเลยเก็บกระสุนมาเยอะๆผมยังไม่มีหน้าของเครื่องดีดเลยว่ะอยากได้เครื่องดีดอะเผื่อแบบเอาไว้ใช้ขึ้นโลโบอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้นั่นไงมันขึ้นไปดูแล้วไง อ่า ลากหัว ลากหัว ลากหัวโอเคอุ้ยมีคนลงใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนดู ตรงกลางลานมันโดนเวียดยิงตายกันหลายตัวเลยอุ้ยในในเต็นท์มีคนในบ้านก็มีคน อุ้ยทำไมมันยืนขาตายอย่างนั้นวะน่ะมันจะลากหัวผมอยู่หรือเปล่า ผมกลัวมันลากหัวผมอ่ะ อุ้ยปืนเรามันก็เสียงจิ้วจิ้วฟังไม่ออกเลยครับว่าเป็นเก็บเสียงหรือว่าเป็นแบบใช้ปืนหลักยิงอุ้ย เอ็ม หนึ่งสี่ เอ็ม หนึ่งสี่ กระสุนกูจะหมดแล้วเนี่ยคือปืนนี้มันแพ้ระยะไกลอะก็ดูมันยิงไม่ได้ระยะไกลนะครับ จะเข้าวงก่อน เออมาดีก็มาดีน้องก็มาดีน้องคือยิงหัวแรงนะพี่บอกไว้ก่อนปืนพี่อะถึงจะยิงตัวเบาแต่ยิงหัวแรงมากนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแม่ง เหมือนในวงจะมีตัวอีกนะผมคิดว่า ไง ลากหัว ลากหัวคมคมอืม มาตั้งไอ้วอลไว้ มีเกินหนึ่งด้วยนี่ว่าสองตัวนะครับผม มีตัวอยู่ตรงนี้คนดู อ๋อมันถอยไปตรงนู้นแล้วนะครับสามตัวเลยมั้งเนี่ย น่าจะมีสามตัวว่ะ เหมือนจะสู้กันอยู่ด้วยนะครับ หรือเปล่า สู้กันหรือว่ายิงกูเนี่ย อ่าเอาไงดี เอาอ้าวมันคนละตี้กันเหรอกูก็นึกว่าตี้ในการเห็นยืนอยู่ตรงนั้นมุมนั้นตั้งนานก็ไม่ยิงกันสักที ยัง ยังอีก ยังไม่ยิงกันอีกพวกมึงเนี่ยฮะ แม่งเงยกระสุนกูก็จะหมดแล้วเนี่ย ปาระเบิดก็ไม่ถึงด้วยนะครับ อ้าวมันโดนยิงข้างหลังโดนยิงข้างหลัง อุ้ย เฮ้ยมันไม่ตายเหรอผมยิงมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ากูโดนลัดมา น่าจะโดนลัดแน่เลยมาดูทรงแล้วคนดู น่าจะโดนตัวข้างหลังลัดแน่เลยใช่ไหมเออนั่นไงไอ้วอสีทองแม่งลัดผมหมดเลยแล้วก็ได้ยินเสียงจากขวามือเมื่อกี้มีอีกนะครับแต่ว่าผมเนี่ยต้องเข้ามาเอาอ่าข้างหน้าของไอซ์วอลแล้วก็กระสุนเพิ่มนะ โอเคโอเค <laughs> ปืนที่ไม่ก็แอบยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อืม ไปก่อนเลย เออ ไปก่อนเลยเธอเนี่ยยังไง ว้าย skill กูได้อยู่ ยังไงสามออกไปก่อนเลย สามออกไปก่อนเลยนะฮะ อ้าวศัตรูเหมือนจะปาระเบิดละลายวกดดันผมนะผมท่านผู้ชมผมจะทำการแบบว่าสองร้อย ไอ คิว แต่เขาดีกว่ามามามึงเข้ามามึงเข้ามาทุกคนรอดูนะคนดูสองร้อย ไอ คิว ผมนะโอ้ระเบิดมันก็เยอะเกินไอ้สอง เฮ้ยมันจะชาร์จแล้วมันจะชาร์จแล้ว มันเล่นปืนอะไรวะทอกอนเหรอ น่าจะเล่นทอกอนนะครับ วิ่งมา วิ่งมาเลยกดแบบกดท่าอยู่กระแสน้ำสายน้ำวนวู้
Cooldown อยู่
เอา skill กูดาวอยู่ ชิบหายละ เอาดิ มันก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
คิว cooldown อยู่
เราต้องเติมเกาะชาร์จก็ดูเติมเกาะแล้วก็ชาร์จมันเลยเอ้ยกดห้าโชว์ไม่ทันเป็นยังไงล่ะฮะหน้าปืนอ่ะที่มีเฉพาะใน map เน็กเชียร่าของพี่เฮ้ยเจอแบบว่าปานวาลีไล่ลำแบบไม่ใช่ดิกระแสสายน้ำกระแสสายน้ำวนกระแสน้ำวนด้วยเออดุละเฮ้จบ